เอาละครับก็กล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะวันนี้ผมช่อง iB Gamer ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบ Gameloop นะฮะเดี๋ยวตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ หลังจากที่มีท่านผู้ชม มาบอกว่า สอนลบ Gameloop หน่อยนะฮะ มาผมจัดให้ครับไม่ยากฮะ แรกเข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Gameloop นะฮะ Gameloop Gameloop อ่า Gameloop นี่ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วเราก็กดคลิกขวานะฮะแล้วก็ไป ถอนการติดตั้งนะฮะตรงนี้ครับผมถอนไปเลยแล้วก็เรามาเลื่อนหา Gameloop นะครับนี่เจอแล้ว แล้วก็คลิกขวานะครับผม คลิกขวานะฮะแล้วก็ กดไปเลยแล้วก็กด yes ครับผม แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับตรงนี้ อ่ากดเข้าไปเลย อ่าแล้วก็ ถอนไปเลยครับ ง่ายๆครับไม่ยาก แค่นี้นิดเดียว ออกถึงรากถึงโคนเลยกันทีเดียวนะฮะ ถอนถอน อ่าเรียบร้อยครับแค่นี้ครับง่ายๆไม่ยากฮะ Gameloop เราก็หายไปแล้ว โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจนะฮะ iB Gamer ครับเรา ไป ไลฟ์สตรีม กันที่นั่นทุกวันเลยนะฮะฝากไปติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมมากๆครับขอบคุณครับบ๊ายบาย